ผมว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะโคตรจะชัดเจนแล้วนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย เป็นพรรคที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ประเทศไทยด้อยพัฒนาลงแล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่น่าจะได้รับทุนอุดหนุนจากต่างชาติเพื่อที่เขาจะเข้ามาแทรกแซงประเทศไทยผ่านพรรคการเมืองนะครับโดยมีการมอบผลประโยชน์ให้กับตัวนักการเมืองที่มีบทบาทนะครับไม่ว่าคุณจะมีบทบาทในสภาก็อาจจะได้ค่าตัวแรงหน่อยเงินช่วยแรงหน่อยนะครับอย่างล่าสุดที่สส.โรมนะครับออกมาคัดค้านการเข้าร่วม เป็นสมาชิกกลุ่มบริกนะครับโดยไม่อยากให้ประเทศไทยเข้าร่วม มีอยู่ ไม่กี่ประเทศหรอกครับที่ไม่อยากให้ประเทศไทยจะไปเข้าร่วมบริก เราก็รู้อยู่แล้วนะก็คงจะเป็นสหรัฐอเมริกา แล้วทำไมผมถึงคิดว่าหรือบอกว่าพรรคนี้มันเป็นพรรคที่ออกมาเปิดเป็นพรรคมาเพื่อจะทำให้ประเทศไทยมีปัญหาและด้อยพัฒนาแล้วก็ ถูกแทรกแซงได้ง่ายต่างชาติล่ะครับก็ดูแต่ละเรื่องนะครับคัดค้านแลนบริดจ์นะครับ คัดค้านสถานีรถไฟความเร็วสูงที่อยุธยานะครับแล้วมาตอนนี้ก็มาเรื่องบริกการเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มบริกอีก คือทุกเรื่องที่เป็นผลดีกับประเทศนะครับ ทั้งโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบเศรษฐกิจทั้งอะไรที่มันเป็น ผลดีทำให้ประเทศไทยแข็งแรงเข้มแข็งในระยะยาวเนี่ย พรรคนี้เขาจะไม่เห็นด้วยทุกอย่าง อย่างกลุ่มบริกเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นการสร้าง balance ใหม่ของระบบเศรษฐกิจโลกที่เมื่อก่อนนี้เรา จะถูกแต่ทางกลุ่มพวกฝรั่ง ผมทองเป็นผู้กำหนดอย่างเดียวโดยใช้ดอลลาร์นะครับแล้วก็ กลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มพวกที่อยู่ใน UAE เป็นหรือกลุ่มอย่างสมาชิก NATO อะไรพวกนี้นะครับก็เลยบอกตามตรงก็คือ โซนกลุ่มที่มีพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกานะครับจะเป็นตัวคอยแทรกแซง ทำตัวเป็นเหมือนตำรวจโลก แต่การเป็นสมาชิกกลุ่มบริกเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยเนี่ย ได้เพิ่มโอกาสนะครับทางด้านเศรษฐกิจใหม่ๆนะครับเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยในหลายมิตินะฮะเช่นการยกระดับบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศนะครับเพิ่มบทบาทไทยในการกำหนดทิศทางนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและเพิ่มโอกาสให้ไทยได้ร่วมสร้างระเบียบโลกใหม่ ไม่มีปัญหาหรอกครับ ที่ว่าคุณโรมจะกลัวว่าเราเลือกเป็นการเลือกข้างเลือกฝั่ง เพราะกลุ่มบริกนี่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเศรษฐกิจนำการเมืองรองการเมืองจะมาเป็นรองนะครับเศรษฐกิจจะเป็นตัวนำให้ดูอินเดียเป็นตัวอย่างนะครับอินเดียเนี่ยเข้าร่วมก่อนเราอีกแล้วอินเดียก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับอเมริกา นะครับ แต่ที่แน่ๆครับถ้าประเทศไทยเข้าร่วมกับ BRICS เมื่อไหร่เนี่ย อันดับความสำคัญของ สหรัฐอเมริกาหรือเงินดอลลาร์เนี่ยมันอาจจะถูกลดค่าลงนะครับแต่เรา ดำเนินการด้านการต่างประเทศแบบมี balance มาตลอดก็คือมีสมดุลมาตลอดนะครับเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งของใครนะฮะ ให้แต่ละประเทศหรือแต่ละภูมิภาคเขา ได้มันมีมติตัดสินกันเองเราค้าขายกับได้กับทุกคนเพราะทุกคนทุกประเทศก็มีเหตุผลของตัวเอง เอาจริงๆนะก็เห็นมีอยู่ประเทศเดียวแหละที่มันไม่ค่อยจะมีเหตุผลเราก็รู้อยู่นะว่าผมจะหมายถึงอะไร แต่อย่างที่บอกครับถ้าเรื่องลำดับเรื่องที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเข้าไปแทรกแซง ของพรรคก้าวไกลไปแทรกแซงเกี่ยวกับ พรรคการเมืองฝ่ายค้านของในพม่านะครับไปร่วมช่วยเขาต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าอย่างนี้นะครับก็หาเรื่องในประเทศไทย ต่อต้านการสร้างสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่อยุธยานี่ก็ทำให้วุ่นวาย ต่อต้านคัดค้านการสร้างแลนด์บริดจ์ก็ไม่อยากให้เห็นประเทศเจริญนะครับก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน ช้าให้มันมีปัญหา นะครับแล้วคราวนี้เราจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มบริกก็ไม่แปลกใจเลยครับที่คุณโรมจะมาบอกทันทีว่าคัดค้านและไม่เห็นด้วย ก็เพราะคุณโรมน่าจะ ทำงานภายใต้เงาของ NGO ที่มาจากฝั่งอเมริกาซะมากกว่ามั้ง